มาทำน้ำยาล้างจานมะกรูดกันค่ะ สูตรนี้ทำง่ายและประหยัดอีกด้วยนะคะ วิธีนี้เป็นสูตรประหยัดเราจะไม่ใช้ เอ็น เจ็ดสิบ และเราก็ได้ปริมาณของน้ำยาล้างจานมากขึ้นกว่าเดิมเป็นสองเท่าเลยค่ะ และบ้านไหนที่มีมะกรูดออกทั้งปีก็นำวิธีนี้ไปใช้ได้เลยนะคะ มะกรูดลูกใหญ่ๆแบบนี้ใช้ประมาณ เจ็ดถึงแปด ลูก หรือประมาณครึ่งกิโลนะคะ ล้างมะกรูดให้สะอาดแล้วนำมาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้ จากนั้นเดี๋ยวเราจะนำไปต้มค่ะ ความเปรี้ยวของมะกรูดจะช่วยชำระคราบไขมันได้ดีทีเดียว นอกจากนี้เปลือกของมะกรูดยังมีน้ำมันหอมระเหย ช่วยทำให้รู้สึกผ่อนคลาย พอหั่นเสร็จแล้วก็ใส่หม้อเตรียมต้มได้เลยค่ะ ใส่น้ำลงไปให้ท่วมมะกรูดประมาณ หนึ่งจุดห้า ลิตร จากนั้นก็นำไปตั้งไฟค่ะ ต้มมะกรูดในน้ำเดือดประมาณ ห้าถึงสิบ นาที แล้วยกลงจากเตา ตอนนี้กลิ่นมะกรูดก็หอมฟุ้งเลยนะคะ และกลิ่นหอมๆของน้ำต้มมะกรูดแบบนี้ เราสามารถนำไปเช็ดทำความสะอาดเตาไมโครเวฟเพื่อลดกลิ่นอับได้อีกด้วยนะคะ ต้มเสร็จแล้วพักให้พออุ่นแล้วนำมากรอง ซึ่งเราจะใช้แต่น้ำนะคะ ส่วนกากก็คงต้องบีบๆเอาน้ำออก แล้วทิ้งไป หรือจะนำไปทำปุ๋ยก็ได้ค่ะ ตอนนี้ก็ได้น้ำมะกรูดแล้วนะคะ ประมาณ หนึ่งจุดห้า ลิตร ต่อไปเราจะใส่น้ำยาล้างจาน ซื้อตามท้องตลาดเลือกราคาที่ไม่แพง เพราะมีคุณสมบัติเป็นน้ำยาล้างจานที่ได้มาตรฐาน ชำระล้างทำความสะอาดและทำให้เกิดฟอง ซึ่งเรานำมาใช้แทน เอ็น เจ็ดสิบ นั่นเองค่ะ ซึ่งน้ำยาล้างจานก็มีส่วนผสมของ เอ็น เจ็ดสิบ ที่ทำให้เกิดฟอง เรานำมาผสมกับน้ำต้มมะกรูดแบบนี้ ความข้นหนืดก็จะลดลง แต่ก็ไม่ต้องตกใจนะคะ สามารถใช้ได้ตามปกติค่ะ พอเทใส่หมดแล้วก็คนผสมให้เข้ากัน ถ้าอยากจะข้นหนืดและเหนียวก็ลองใส่เกลือลงไปค่ะ ลองใส่เกลือลงไปหนึ่งถุงแล้วคนผสมดู อาจจะมีความข้นหนืดขึ้นเล็กน้อย แต่ถ้าไม่ติดใจเรื่องความข้นหนืดก็ไม่เป็นไรค่ะ เราสามารถใช้ล้างจานได้ตามปกตินะคะ พอคนผสมจนเข้ากันดีแล้วก็หาขวดมาใส่ได้เลยค่ะ บ้านไหนมีมะกรูดเยอะลองทำวิธีนี้ดูนะคะ เราสามารถเพิ่มปริมาณได้เป็นสองเท่าเลยค่ะ น้ำยาล้างจานสามถุงรวมกันก็ หนึ่งพันสองร้อย มิลลิลิตร ทำเสร็จแล้วก็จะได้ประมาณ สามพัน มิลลิลิตร หรือ สาม ลิตรเลยค่ะ ถ้าครอบครัวเล็กๆก็ใช้ได้หลายเดือนเลยนะคะ ทำง่ายแบบนี้อย่าลืมลองไปทำดูนะคะ สุดท้ายขอบคุณที่เข้ามารับชมค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตาม หรือจะให้หัวใจแทนคำขอบคุณช่อง MadamJane ก็ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะคะ สวัสดีค่ะ